เสียงบรรยายบทธรรมะหลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสาลวัน การปฏิบัติธรรมคือกระบวนการฝึกฝนจิตใจของตนเองให้มั่นคงและสงบเยือกเย็น เพราะจิตเปรียบได้กับหัวหน้า เป็นนายใหญ่ที่สั่งการทุกสิ่ง ส่วนร่างกายเป็นเพียงผู้รับคำสั่งตามคำบัญชาของจิต หากจิตใจมีความมั่นคงสะอาดและสงบเรียบร้อย กาย วาจา และการกระทำทั้งหลายก็ย่อมดำเนินไปในทางที่ดีงาม หากจิตใจมัวหมองขุ่นเคือง เต็มไปด้วยความโลภโกรธหลง การคิดก็จะผิดเพี้ยน การพูดก็จะหยาบคาย การกระทำก็จะเป็นไปในทางไม่ดี เพราะต้นเหตุคือใจ เมื่อใจไม่ดี ปลายทางทั้งหลายก็ย่อมเสียหายตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้ เราจึงต้องให้ความสำคัญกับการอบรมจิตใจเป็นลำดับแรก ก่อนที่จะพูดถึงแนวทางการอบรมจิตใจ เราต้องเข้าใจคำว่าธรรมะ คำว่าธรรมะแบ่งออกได้เป็นสองส่วน ส่วนแรกมีอยู่ดั้งเดิมตามธรรมชาติ คือกายกับใจ ซึ่งมีอยู่กับมนุษย์มาแต่กำเนิด มีลักษณะสำคัญคืออนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง คือความเป็นทุกข์ในลักษณะทนอยู่ไม่ได้ และอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง เราสามารถเห็นได้ชัดเจนจากวัฏจักรของชีวิต ที่เริ่มจากการเกิด แล้วพัฒนาไปสู่ความแก่ ความเจ็บป่วย และในที่สุดคือความตาย สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกชีวิตซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ ตั้งแต่ลืมตาดูโลกในวัยเยาว์ เติบโตเป็นหนุ่มสาว กระทั่งเข้าสู่วัยชรา และจบลงที่ความตาย คือภาพสะท้อนของกฎธรรมชาติที่เราทุกคนต้องยอมรับ ธรรมะในส่วนนี้คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราทุกคน ซึ่งพระพุทธองค์ทรงใช้กายและใจของพระองค์เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ฝึกฝน และพัฒนาสติสัมปชัญญะให้เกิดความมั่นคงและแข็งแกร่ง จนสามารถมองเห็นและเข้าใจความจริงของธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง และสามารถวางจิตให้เป็นกลาง ไม่เอนเอียง ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงใดๆของชีวิต ด้วยการฝึกจิตให้รู้เท่าทันตามความเป็นจริงนี้เอง พระองค์จึงสามารถดับทุกข์ดับโศก ดับโรคภัยทั้งปวง และพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่พระนิพพานอย่างสมบูรณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้คือผลของการเรียนรู้ธรรมะที่มีอยู่แล้วในตัวเอง ผ่านการฝึกฝนจิตอย่างมีสติและปัญญา จนบรรลุถึงความหลุดพ้นในที่สุด ในเมื่อเราเป็นลูกศิษย์ผู้ใฝ่เรียนรู้ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หน้าที่หนึ่งที่สำคัญ คือการฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้มีปัญญา ให้มีความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะ โดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่าสภาวธรรม ซึ่งได้แก่กายและใจของเราเอง เพราะกายกับใจเป็นฐานสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ในการบรรลุธรรม และเราผู้เดินตามรอยพระองค์ก็จำเป็นต้องอาศัยสิ่งเดียวกันนี้ เพื่อฝึกจิตให้หลุดพ้นจากพันธนาการของความทุกข์ทั้งปวง การฝึกจิตให้มีความมั่นคงเข้มแข็งและสูงส่งจนพ้นจากกองกิเลสจำเป็นต้องใช้กายและใจเป็นสนามฝึกที่ใกล้ตัวที่สุด เราไม่สามารถหลีกหนีไปพึ่งพิงสิ่งภายนอกได้เลย แม้เราจะมีความรู้เรื่องราวของโลกกว้างไกลเพียงใด หากยังไม่รู้จักและเข้าใจในความเป็นจริงของกายกับใจของตนเอง เราก็ยังไม่มีทางพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะกายกับใจนี้เป็นต้นทางของการเกิดทุกข์ และหนทางเดียวกันนี้ที่สามารถกลายเป็นประตูเปิดไปสู่การพ้นทุกข์ได้เช่นกัน ด้วยการรู้และเห็นตามความเป็นจริงของกายกับใจ เราจะสามารถเข้าถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน ซึ่งเป็นรากฐานของปัญญาในพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ ธรรมะอีกส่วนที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือธรรมะที่เป็นคำสั่งสอนหรือแนวทางการดำเนินชีวิตที่พระพุทธองค์ได้ทรงวางระเบียบและกฎเกณฑ์ไว้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาทั้งกายวาจาและใจให้มีประสิทธิภาพในการละความชั่ว ทำความดีและขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ซึ่งหลักการสำคัญนี้ถูกสรุปไว้ในคำว่า ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งถือเป็นหัวใจของพระธรรมคำสอนโดยตรงของพระพุทธเจ้า ทั้ง3ข้อนี้หากไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก เราก็คงไม่มีโอกาสได้รับฟังอย่างเป็นระบบชัดเจนแบบที่เราได้เรียนรู้ในปัจจุบัน แม้บางแนวคิดจะเคยมีอยู่ในสังคมมนุษย์ แต่ก็ยังไม่เป็นระเบียบแบบแผนเท่าที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ยกตัวอย่างเช่นศีลห้าซึ่งถือเป็นศีลพื้นฐานสำหรับมนุษย์ทุกคน เป็นหลักที่มีมาก่อนพุทธศาสนา และยังคงมีผู้รักษาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด จนสามารถยกให้เป็นมนุษยธรรม คือธรรมะประจำใจของมนุษย์ทั่วไปที่ไม่จำกัดเฉพาะผู้ใด ส่วนศีล8และศีล227 เป็นศีลที่ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับคำสอนในพุทธศาสนา ซึ่งถูกปรับแต่งขึ้นอย่างมีระบบในยุคที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ศีลเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่ส่งเสริมคุณธรรมภายในของผู้ปฏิบัติเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เหมือนรั้วกั้นความประมาท เป็นเกราะป้องกันสังคมจากการเบียดเบียน เป็นหลักประกันความสงบสุขร่วมกันของหมู่ชน และเป็นพื้นฐานที่ยกระดับจิตใจมนุษย์ให้ใกล้ชิดธรรมะได้ยิ่งขึ้น จึงกล่าวได้ว่า ศีลไม่ใช่เพียงกฎข้อห้าม แต่คือรากฐานของการฝึกฝนตนเองเพื่อมุ่งสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง การที่มนุษย์จะถือว่าเป็นผู้สมบูรณ์ในความเป็นมนุษย์ได้นั้น ไม่ใช่แค่เพียงมีร่างกายเป็นมนุษย์เท่านั้น แต่ต้องประกอบด้วยคุณธรรมพื้นฐานอย่างศีลห้าและบุญกิริยาวัตถุ10ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่ทำให้มนุษย์มีความสมบูรณ์ทั้งด้านกายวาจาและใจ หากเราตั้งคำถามว่า เหตุใดในยุคปัจจุบันจึงมีผู้คนเกิดขึ้นในโลกมากมายกว่าที่เคยเป็นมา คำตอบนี้อาจต้องพิจารณาลึกลงไปถึงระดับของจิตวิญญาณ และความประพฤติของมนุษย์แต่ละคน โดยสามารถแบ่งระดับของความเป็นมนุษย์ออกได้เป็น4ระดับ ตามสภาวะจิตใจที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา กล่าวคือ ขณะที่เรามีเมตตากรุณา มีจิตใจดีงาม มีศีลมีธรรมเป็นแนวทางชีวิต พร้อมทั้งมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ช่วงเวลานั้นเรากำลังดำรงอยู่ในภาวะที่ทั้งร่างกายและจิตใจเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง แต่หากในช่วงใดที่เรามีความละอายใจต่อความชั่ว และมีความเกรงกลัวต่อบาปกรรม ไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดี ไม่ว่าจะในที่ลับหรือที่แจ้ง ช่วงเวลานั้นแม้กายของเรายังคงเป็นมนุษย์ แต่จิตใจของเราก็ยกระดับขึ้นเป็นเทวดา คือสูงส่งและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ในทางกลับกัน หากช่วงใดที่เรารู้สึกเหนื่อยหน่ายสิ้นหวัง ท้อแท้ เบื่อหน่ายต่อชีวิต แล้วปล่อยให้เวลาและโอกาสผ่านไปอย่างไร้จุดหมาย ไม่คิดสร้างความดีหรือพัฒนาตนให้เจริญก้าวหน้า ไม่ทำประโยชน์แก่ตนเองหรือสังคม ในช่วงนั้นแม้กายของเราจะยังคงเป็นมนุษย์ แต่จิตใจกลับตกต่ำเป็นเปรต ซึ่งหมายถึงสภาพของผู้หิวกระหายว่างเปล่า ไร้คุณค่า และไร้ความสุขอย่างสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้น หากในช่วงใดที่จิตใจของเรากลายเป็นผู้ที่โหดร้าย ปราศจากเมตตา ไม่สนใจกฎหมาย ไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดี ไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อชีวิตและความทุกข์ของผู้อื่น ทั้งยังมุ่งทำตามความต้องการของตนเองอย่างไร้ขอบเขต โดยปล่อยให้ความโกรธความโลภความหลงเป็นผู้ควบคุมพฤติกรรม ช่วงเวลานั้น แม้กายของเราจะดูเหมือนมนุษย์ แต่จิตใจกลับกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือหยาบช้า ป่าเถื่อน และขาดศีลธรรมโดยสิ้นเชิง ถามว่าเหตุใดมนุษย์ยุคปัจจุบันจึงมีมากขึ้น จึงอาจตีความได้ว่า วิญญาณของผู้ที่เคยทำบุญรักษาศีล ประพฤติในกุศลกรรมบท10ในอดีตนั้นยังคงมีอยู่มาก จึงมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์จำนวนมาก แต่หากพิจารณาในมุมกลับ เมื่อมนุษย์มีจิตใจที่โหดเหี้ยมไร้เมตตา ไร้จริยธรรม จนถึงขั้นที่กฎหมายและศีลธรรมไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมได้ ชีวิตของสัตว์เดรัจฉานที่เคยมีอยู่ในธรรมชาติ เช่นในป่าดงพงไพรก็ถูกมนุษย์รุกล้ำและทำลายจนหมดสิ้น ที่อยู่อาศัยของสัตว์เดรัจฉานถูกแทนที่ด้วยเมืองและถนน วิญญาณของสัตว์เหล่านั้นไม่สามารถกลับมาเกิดใหม่เป็นสัตว์ได้ เพราะไม่มีพ่อแม่ ไม่มีถิ่นกำเนิด ในเมื่อไม่มีพื้นที่เหลืออยู่ วิญญาณจึงแทรกตัวเข้ามาในร่างมนุษย์ แต่จิตใจยังคงเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่คือสิ่งที่ควรตระหนักว่า แม้จะมีรูปร่างเป็นมนุษย์ แต่ถ้าจิตใจตกต่ำก็ไม่อาจนับว่าเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ได้เลย เมื่อใดที่จิตใจของมนุษย์ตกต่ำจนกระทั่งไม่หลงเหลือคุณธรรม ไม่หลงเหลือความเมตตากรุณา ไม่ละอายต่อบาปกรรม และขาดการเคารพในกฎหมายหรือศีลธรรมใดๆ จนกลายเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความหยาบกระด้าง ดำรงอยู่ด้วยแรงปรารถนาอันหยาบคาย โหดร้าย และปราศจากจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ นั่นย่อมเป็นจังหวะที่วิญญาณของสัตว์เดรัจฉาน อาศัยช่องว่างนั้นมาเกิดได้ทันที ในความเป็นจริง มนุษย์ล้วนภาคภูมิใจที่ตนได้เกิดมาในภพของมนุษย์ ซึ่งถือเป็นภพภูมิที่สูงกว่าสัตว์ แต่เราควรใช้โอกาสนี้ทบทวน และพิจารณาอยู่เสมอว่า ในขณะนี้เรากำลังดำรงชีวิตอยู่อย่างมนุษย์ผู้สมบูรณ์หรือไม่ เพราะการเป็นมนุษย์ที่แท้จริงนั้นมิใช่เพียงการมีรูปร่างของมนุษย์ หากแต่ต้องมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการรักษาศีลห้า ซึ่งเปรียบได้กับรากฐานสำคัญแห่งการดำรงชีวิตในฐานะมนุษย์ ศีลห้าคือแม่บทของศีลทั้งปวง และเป็นเครื่องมือที่ช่วยพัฒนาพื้นฐานชีวิตให้พร้อมแก่การปฏิบัติธรรม เพื่อก้าวเข้าสู่หนทางแห่งมรรคผลนิพพาน ศีลห้าไม่เพียงเป็นแนวทางส่วนบุคคล หากยังเป็นกฎพื้นฐานที่สร้างความมั่นคงให้แก่สังคมโดยรวม เพราะเมื่อมนุษย์คนใดปฏิบัติได้อย่างครบถ้วน ก็จะเป็นการรับรองอย่างแน่ชัดว่า บุคคลนั้นจะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม และไม่พูดเท็จหรือหลอกลวงซึ่งกันและกัน เมื่อบุคคลใดสามารถรักษาศีลห้าได้มั่นคง จิตใจก็จะเจริญงอกงามขึ้นเป็นลำดับ ความเมตตากรุณาที่เริ่มจากมนุษย์ด้วยกัน ย่อมขยายไปสู่สัตว์เดรัจฉานอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะโดยพื้นฐานของมนุษย์นั้นย่อมมีใจสูงเป็นทุนเดิม ซึ่งการฝึกฝนการรักษาศีลนั้น เราก็เริ่มทำอย่างเป็นลำดับขั้น เริ่มจากศีลห้าอันเป็นรากฐาน ก่อนที่จะพัฒนาสู่ศีลที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศีล8ศีล10หรือศีล227 สำหรับผู้ปรารถนาจะเข้าสู่การบำเพ็ญสมาธิและวิปัสสนาเพื่อมรรคผลนิพพาน ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ศีลห้าคือประตูด่านแรกที่ต้องยืนหยัดให้มั่น เพราะหากพื้นฐานนี้ไม่สมบูรณ์ ศีลขั้นสูงย่อมไม่อาจยั่งยืนได้ เปรียบเหมือนอาคารที่ตั้งอยู่บนฐานที่ไม่มั่นคงก็ย่อมพังทลายลงในที่สุด มีคำถามที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งว่า บุคคลทั่วไปซึ่งยังครองเรือนไม่ได้ออกบวชจะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้หรือ หากมีเพียงศีลห้าก็สามารถบรรลุได้ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือนางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้บรรลุพระโสดาบันตั้งแต่อายุเพียง7 ขวบ และแต่งงานเมื่ออายุ 16 ปี ทั้งที่ครองเรือน แต่สามารถดำเนินชีวิตด้วยศีลห้าเคร่งครัดได้อย่างมั่นคง จึงเป็นเหตุผลที่ชัดเจนว่า แม้ผู้ถือศีลเพียง5ข้อก็สามารถดำเนินไปสู่ความหลุดพ้นได้เช่นกัน ศีล5เป็นบันไดขั้นแรกไปสู่พระนิพพาน เมื่อนางได้อุบัติเกิดในยุคพระศรีอาน นางจะได้บรรลุพระอรหันต์และเข้าสู่พระนิพพานในที่สุด ทีนี้เราจะมาพูดถึงหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเรื่องของการฝึกสมาธิ เราควรเข้าใจว่า สมาธิไม่ใช่หลักธรรมที่สงวนไว้เฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เป็นหลักธรรมสากลที่ปรากฏอยู่ในทุกศาสนาทุกความเชื่อทั่วโลก ลัทธิศาสนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์ฮินดู หรือแม้แต่ลัทธิที่เคารพบูชาเทวดา ล้วนมีสมาธิเป็นพื้นฐานสำคัญในการบำเพ็ญตน ก็มีการศึกษาฝึกสมาธิอย่างจริงจังเพื่อพัฒนาทั้งจิตใจและสติปัญญา แต่จุดประสงค์ของการฝึกสมาธิในแต่ละศาสนานั้นย่อมมีความแตกต่างกัน สำหรับพระพุทธศาสนา สมาธิคือหนทางแห่งการฝึกใจ เพื่อให้สามารถเข้าถึงสภาวะนิพพาน ซึ่งเป็นที่สุดแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้น การจะฝึกสมาธิให้ได้ผลตามแนวพุทธ จึงจำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยการมีศีลเป็นพื้นฐาน เพื่อเป็นการชำระกายและวาจาให้สะอาดบริสุทธิ์ก่อน เป็นการสร้างกรอบวินัยให้กับชีวิต ไม่ให้ล่วงละเมิดความดีทางกายวาจา เมื่อเรามีเจตนางดเว้นการกระทำผิดตามแต่ละข้อของศีล ศีลนั้นย่อมบริสุทธิ์ตั้งแต่ขณะนั้นเป็นต้นไป และเมื่อศีลบริสุทธิ์จึงเหมาะที่จะเริ่มต้นฝึกฝนสมาธิอย่างจริงจัง การฝึกสมาธิที่จะแนะนำคือการบริกรรมภาวนา พร้อมกับฝึกสติให้กำกับรู้เท่าทันจิตใจของตน โดยสลับกันระหว่างการบริกรรมและการตั้งสติ ให้เราน้อมจิตระลึกถึงพระพุทธคุณด้วยคำว่าพุทโธ พร้อมทั้งระลึกว่าพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์อยู่ในใจของเราตรงนี้ และขณะนี้เปรียบเหมือนมีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ เป็นการทรงไว้ซึ่งพระธรรม เป็นกิริยาที่สะท้อนถึงความมีธรรมะอยู่ในจิตอย่างแท้จริง และการน้อมใจให้อยู่ในความรู้สึกเช่นนี้ เป็นการเริ่มต้นของสมาธิที่ประเสริฐ การฝึกสติเพื่อควบคุมจิตใจของเราให้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธอย่างต่อเนื่องนั้น ถือเป็นกิจกรรมสำคัญอย่างยิ่งของผู้ที่มุ่งมั่นในทางธรรม เพราะเป็นการแสดงออกถึงเจตนาที่ตั้งใจฝึกตนอย่างจริงจัง ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ได้สถิตอยู่ในจิตใจของผู้ปฏิบัติแล้วในเบื้องต้น จากนั้นให้เราตั้งใจรวบรวมสติระลึกรู้ลงที่ใจของตนเองอย่างแน่วแน่ สำรวจดูว่าในขณะนั้นจิตของเรามีความรู้สึกอยู่ณจุดใด แล้วให้กำหนดใจวางไว้ตรงจุดนั้น โดยการน้อมจิตให้บริกรรมคำว่าพุทโธอย่างต่อเนื่อง โดยอาจเลือกภาวนาว่าพุทธพร้อมลมหายใจเข้า และโธพร้อมลมหายใจออก ตามแต่ความถนัดหรือความรู้สึกสบายใจของตนเอง ในขณะที่บริกรรมอยู่นั้นไม่จำเป็นต้องคิดวิเคราะห์ หรือคาดหวังผลใดๆ ไม่ต้องกังวลว่าเมื่อไรจิตจะสงบ หรือเมื่อไรจะเกิดปิติหรือเห็นภาพนิมิตต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จุดมุ่งหมาย ขอเพียงแค่นึกคำว่าพุทโธอย่างสม่ำเสมอ นึกเบาๆ พอให้รู้สึกได้ และไม่ขาดช่วง หากเราเลือกวิธีบริกรรมโดยอาศัยลมหายใจ ก็ให้ตั้งจุดหมายไว้ที่ปลายจมูก คอยรู้ลมเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ แต่หากไม่ได้ใช้ลมหายใจกำกับ ก็ให้นึกคำว่าพุทโธเพียงอย่างเดียวให้ต่อเนื่อง เหมือนกับการนึกสบายๆ โดยไม่ต้องคาดหวังสิ่งใดทั้งสิ้น เพียงแต่รักษาการนึกให้ไม่ขาดสาย คอยสังเกตดูว่าเมื่อใดที่จิตเริ่มนึกพุทโธไปเองโดยไม่ต้องตั้งใจ เมื่อนั้นแสดงว่าจิตของเราเริ่มพัฒนาเข้าสู่ภาวะธรรมชาติของสมาธิแล้วอย่างช้าๆ เมื่อจิตเริ่มจับคำว่าพุทโธเป็นอารมณ์เดียว ความนิ่งสงบจะเริ่มเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อทำไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่ากายเบาขึ้น ใจเบาขึ้น ความทุกข์ทางกายจะผ่อนคลาย ความวุ่นวายทางใจก็เริ่มจางหาย เหลือเพียงจิตที่มั่นคงแน่วแน่กับคำว่าพุทโธ ซึ่งจะค่อยๆนำพาเข้าสู่สภาวะที่จิตสงบนิ่ง จะเกิดความรู้สึกสว่างอยู่ภายในโดยไม่ต้องพยายามแสวงหา ในช่วงเวลานั้น หากกายมีอาการสั่นไหวหรือโยกเยกไปมา เราก็เพียงแต่รับรู้อย่างสงบ สติที่ตั้งมั่นจะทำให้รู้ชัดว่าเป็นเพียงอาการของร่างกาย และไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดถือ เช่นเดียวกับการที่มีภาพนิมิตปรากฏขึ้น หรือมีถ้อยคำบางอย่างผุดขึ้นในจิต ก็ให้สังเกตและปล่อยผ่านไป ไม่ต้องเข้าไปสนใจพิจารณาหรือแปลความแต่อย่างใด เพียงรับรู้และปล่อยวาง สติก็ยังอยู่ที่จิตของเราเสมอ หากความคิดเกิดขึ้นมาเองโดยไม่ตั้งใจ ก็ปล่อยให้มันดำเนินไป แต่ให้เรามีสติรู้เท่าทันมันอยู่ทุกขณะ เหมือนมีตาที่คอยจ้องมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่โดยไม่กระพริบ คือไม่ปล่อยให้สติเคลื่อนจากความเป็นจริงตรงหน้า การฝึกในลักษณะนี้ หากทำอย่างต่อเนื่อง ย่อมนำไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งในตนเอง และสามารถก้าวล่วงเข้าสู่สมาธิที่มั่นคงได้ โดยไม่ต้องบังคับหรือเร่งเร้าใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราฝึกฝนการภาวนาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดความชำนาญและเกิดความคล่องตัวในการกำหนดรู้ จนกระทั่งสติสามารถตามรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจได้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องจงใจเพ่งดูหรือบังคับให้รู้ สภาวะเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติของเรากำลังเริ่มส่งผล และพัฒนาไปในทางที่ถูกต้อง เมื่อเราสามารถกำหนดรู้ความคิดที่เกิดขึ้นและดับไปในจิตใจได้อย่างชัดเจน สิ่งแรกที่เราจะสัมผัสได้คือการรู้ว่าจิตของเรานั้นเต็มไปด้วยความคิดและอารมณ์ต่างๆที่หมุนเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย และจะเห็นว่าความคิดเหล่านั้นล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างต่อเนื่องไม่จีรัง เมื่อเรามีสติและสัมปชัญญะที่เข้มแข็ง จะเห็นการเกิดดับของความคิดในขณะปัจจุบันอยู่เสมอ เราจะเริ่มรู้ซึ้งถึงสภาวะของความไม่เที่ยง เพราะความคิดทั้งหลายแม้จะดูจริงจังเพียงใด สุดท้ายก็ล้วนแปรเปลี่ยนและจางหายไป เมื่อจิตเริ่มเข้าใจและยอมรับความไม่เที่ยงนี้อย่างลึกซึ้ง นั่นหมายความว่าจิตได้เริ่มดำเนินในเส้นทางของวิปัสสนาแล้วอย่างแท้จริง เพราะแก่นแท้ของวิปัสสนาก็คือการเห็นตามจริงถึงความไม่เที่ยงของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกหรือสภาวะใดก็ตาม เมื่อจิตซึมซาบการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างมั่นคง จะเกิดการสำคัญมั่นหมายในความไม่เที่ยงอย่างชัดเจน และนี่คือจุดที่ทำให้เราเริ่มรู้ธรรมและเห็นธรรมในแง่ของไตรลักษณ์ โดยเฉพาะอนิจจังคือความไม่เที่ยงที่ปรากฏชัดเจนในทุกความคิดที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อจิตยังคงเกิดความคิด แล้วก็ดับไปเรื่อยๆ โดยที่เรายังคงมีสติตามรู้ไปโดยไม่หยุดยั้ง สิ่งที่ตามมา นอกจากการเห็นความไม่เที่ยง เราจะเห็นปฏิกิริยาทางจิตที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตน ถ้าหากจิตคิดสิ่งใด และไปยึดติดกับความคิดนั้น ผลลัพธ์ย่อมมีสองทาง คือเกิดความพอใจ และไม่พอใจ ซึ่งถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเฝ้าสังเกตปฏิกิริยาเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง จิตจะเริ่มเห็นว่า ความพอใจและไม่พอใจที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงกิเลสรูปแบบหนึ่ง กล่าวคือ ความพอใจที่เป็นกามตัณหา และความไม่พอใจที่เป็นวิภวตัณหา เมื่อมีการยึดมั่นในสองลักษณะนี้ ก็เท่ากับว่าเรากำลังอยู่ภายใต้อำนาจของภวตัณหา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของทุกข์ในชีวิต เมื่อจิตมีความยึดมั่นแสวงหาในภวตัณหาและวิภวตัณหา ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นตามมา แต่ถ้าผู้ปฏิบัติมีสติสัมปชัญญะกำหนดดูทุกข์ในจิตของตนเองได้อย่างตรงไปตรงมา จิตก็จะค่อยๆตื่นรู้ว่านั่นคือทุกขอริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐข้อแรกของพระพุทธเจ้า เมื่อจิตสามารถสงบตั้งมั่นอยู่ในสมาธิระดับลึกได้บ่อยครั้ง ความสงบนิ่งจะหล่อเลี้ยงให้จิตเกิดพลังอันมั่นคง ทำให้สติสัมปชัญญะพัฒนาขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แต่ผู้ปฏิบัติจำนวนไม่น้อย เมื่อเข้าสมาธิจนเกิดความสงบก็รู้สึกปลื้มใจจนรีบลุกจากที่นั่งทันที เพราะพึงพอใจเพียงแค่ความสงบที่ได้รับ ซึ่งนั่นเป็นการกระทำที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะจะได้เพียงแค่ความสงบจากสมาธิ แต่ยังไม่เกิดปัญญาอย่างแท้จริง วิธีที่ถูกต้องคือ เมื่อจิตสงบถึงขั้นไม่รับรู้กาย เราก็ค่อยๆถอนออกจากสมาธิ จนเราเริ่มรู้สึกว่ามีร่างกายอีกครั้ง ความคิดใหม่จะเกิดขึ้นทันที ซึ่งผู้ปฏิบัติไม่ควรรีบร้อนลุกขึ้น แต่ควรใช้โอกาสนี้กำหนดสติตามรู้ความคิดที่ปรากฏต่อไป เพราะความคิดที่เกิดขึ้นหลังจากผ่านสมาธิจะชัดเจนและเปี่ยมด้วยพลังสติ เมื่อฝึกกำหนดจิตดูความคิดที่เกิดดับอย่างไม่หยุดยั้ง จิตจะเริ่มรู้แจ้งในไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา โดยเฉพาะการเห็นว่า แม้แต่ความคิดก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเสมอ นอกจากนี้เราจะเข้าใจทุกขสัจจะได้ชัดเจนขึ้น เพราะความคิดที่เกิดขึ้นนั่นเอง เป็นต้นเหตุของความสุขและความทุกข์ทั้งปวง หากเราสามารถกำหนดจิต และฝึกสติตามรู้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เราจะสามารถเห็นความจริงของธรรมชาติที่เกิดขึ้นในจิตอย่างแจ่มแจ้ง ทั้งในเรื่องไตรลักษณ์และทุกขสัจจะ ซึ่งนี่คือหนทางแห่งการปฏิบัติธรรม ที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในอดีตได้ดำเนินมาแล้วอย่างมั่นคง และทิ้งไว้เป็นแบบอย่างแก่ผู้ฝึกใหม่ในยุคปัจจุบัน เพื่อให้เราเดินตามทางสว่างแห่งจิตนี้ต่อไปอย่างมั่นใจ